รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Do The Ride Thing วันนี้ครับแทนเลือกที่จะเอาจักรยานมาปั่นที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงราชบุรีเนี่ยมันก็มีอะไรให้เราเที่ยวให้เราดูเยอะแยะมากมายฮะแต่ว่าแทนเลือกที่จะไม่ไปสถานที่เที่ยวเหล่านั้นวันนี้ผมตั้งใจที่จะไปที่บ้านของโค้ชคนหนึ่งครับบ้านของโค้ชคนนี้เนี่ยเขาสอนเด็กๆปั่นจักรยานสอนเด็กๆทำให้เกิดวินัยในการใช้ชีวิตโดยใช้จักรยานเป็นเครื่องมือนะครับบ้านของโค้ชที่แทนว่าคือบ้านของโค้ชเงาะอนันต์ศรีเรืองนั่นเองครับ ถ้าเกิดพูดถึงโค้ชเงาะแล้วนะครับโค้ชเงาะเขาก็เป็นโค้ชของทีมเบียงชี่ราชบุรีอยู่เนี่ยนะฮะแต่ว่าไม่ได้สอนแค่ปั่นจักรยานไม่ได้เก่งแค่ปั่นจักรยานจริงๆแล้วโค้ชเงาะเนี่ยเขาสอนเด็กๆทั้งเรื่องของการใช้ชีวิต สอนว่าอะไรควรอะไรไม่ควรโดยมีหลักวิธีต่างๆของโค้ชเงาะเองนะครับ ลองไปติดตามดูดีกว่าว่าทำไมโค้ชเขาถึงได้ทุ่มเทแล้วก็ทำเพื่อเด็กๆขนาดนั้นตามแทนมาเลยครับ
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น สุขที่บ้านพักเบรกกับโค้ก สีเบเยอร์คูลสีบ้านเย็นเน้นเซรามิก ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านก็ปั่นมาถึงนี่แล้วฮะที่หน้าบ้านของอดีตสิงห์นักบิดที่ผันตัวเองนะครับจากนักบิดบิ๊กไบค์เนี่ย มาเป็นจักรยานทำไมถึงเปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์คันใหญ่กลายมาเป็นจักรยาน และนอกจากจะมาปั่นจักรยานเองแล้วเนี่ยยังสอนเด็กๆ จนทำให้ตัวเองกลายเป็นโค้ชถึงในปัจจุบันแบบนี้ด้วยนะครับ เข้าไปตามหาโค้ชเงาะกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับโค้ชครับ
ครับสวัสดีครับ
โค้ชเงาะนะครับ
ครับครับ
ถามก่อนเลยครับว่าปัจจุบันนี้ ปั่นจักรยานมานานแค่ไหนแล้วครับ
14 ปี
14 ปี
14 ปีครับ
โอ้นานมากแต่มันก่อนที่น่าจะนานกว่านั้นก็คือตอนนั้นคือขี่มอเตอร์ไซค์แข่งมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นบิ๊กไบค์
มอเตอร์ไซค์นี่นานแค่ไหนครับย้อนไป
ตอนอายุประมาณสัก17 18มาจนถึง
อ๋อ
น่าจะเกือบ30
ครับทำไมถึงชื่นชอบอะไรที่มันเป็นสองล้อขนาดนี้เอาย้อนไปที่มอเตอร์ไซค์ก่อนครับโค้ชครับ
โอ้มันมีความเรื่องยาวมากเพราะว่า คือบ้านเรามันเป็นบ้านป่านะมันก็แล้วก็อยู่กับป่ามาแล้วก็สังคมไม่ได้เหมือนกับ
ครับ
ไปเรียนโรงเรียนแล้วก็เป็นที่เหมือนกับเรื่องมันยาว
ฟังได้ครับ
เออ <laughs> เออคือมันเป็นที่แบบว่าน่ารังเกียจของเพื่อนฝูงเนาะแล้วก็เหมือนกับ
อ่า
มีปมด้อยอะเราเข้าสังคมไม่ได้
อ๋อ
แล้วครูบาอาจารย์แล้วก็เด็กเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะ
ครับ
พวกเพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบหน้าเราเท่าไรเพราะเรา
ครับ อืม
ทำอะไรก็กระโดกกระเดกอะไรเงี้ยเข้าผู้เข้าคนไม่ได้มันก็อยากจะพออยู่ไปเราก็อยากจะให้เป็นเหมือน
อืม
มันเป็นปมด้อยอะนะเราก็อยากจะทำปมด้อยตัวนี้ให้มันเป็นปมเด่นพอออกโรงเรียนมาก็
ครับ อืม
เที่ยวจะไป ข่มเพื่อนด้วยมอเตอร์ไซค์ประมาณเนี้ย
อ๋อ
ก็หาวิธีที่จะทำงานมั่งกู้ยืมอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะได้บิ๊กไบค์มา
ครับ ครับ ครับ
เพราะเพื่อนขี่รถคันเล็กๆไงเราก็ขี่คันใหญ่อืม
อ๋อ สุดท้ายก็ไปลงเอยกับบิ๊กไบค์
ใช่
ทีนี้พอเราได้บิ๊กไบค์มาก็รู้สึกข่มเพื่อนได้ละทำไมมาถึงมากลายเป็นการแข่งขันจริงจังอะครับ
อือฮึ แข่งขันหมายถึงบิ๊กไบค์ใช่ไหม
ครับ
ก็มันก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากเพียงแต่ว่า คือหลักๆแล้วทางตรงใครก็ขี่ได้แต่ว่าทางโค้งไง
อา
มันก็จะมีประมาณ110โค้งที่ว่าเราขี่ประจำก็คือพยายามไปขี่พยายามขี่ให้มันเร็วที่สุดใน110โค้ง
อ๋อ
110โค้งก็ขี่จนแบบเราชำนาญเรารู้ว่า ตรงเนี้ยถนนตรงเนี้ยถนนปูดถนนพังมีทราย
ครับ
มีขี้วัวมีรถสวนมีทางลงอันตรายโอ้
ครับอ๋อ วัวมันขี้ที่เดิมตลอดเลย <chuckles>
มันจะข้ามตรงที่จุดเดิม
อ๋อ
ซึ่งเป็นอะไรที่มันอันตราย
ครับ
ใช่ไหมครับแต่เราก็จะรู้ว่าเราจะหลบเลี่ยงยังไงจะทำยังไงด้วยความเร็วสูงที่ตรงนั้น
ครับอืม
ซึ่งมันก็ทำให้ ไม่มีใครมาปราบเราได้
อ๋อ
แต่ที่อื่นเราก็ไม่เอา
ครับอาๆ
ที่อื่นไม่เอาเพราะเดี๋ยวเสียฟอร์ม
<laughs> เออๆอย่างงี้นี่เอง
เออ
อุบัติเหตุต้องเคยผ่านมามีที่รุนแรง
เคย
สักครั้งหนึ่งครับ
ก็เคยถึงกรามหักไหล่หักแล้วก็ขาหัก แล้วก็กะโหลกครั้งนี้ยุบ
อืม ครับ
เคยครั้งหนึ่ง
อันนั้นเกิดจาก
แล้วก็ ตอนกลางคืนแล้วหลับวูบ เราไปชนจักรยาน
ครับ
นานละ
อืมอะแต่ก็ผ่านมานานแล้วตอนนี้มาถึงจักรยานบ้างครับจากมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนมาเป็นจักรยานได้ยังไงครับโค้ชครับ
ก็พอดีตอนช่วงนั้นน่ะพอขี่บิ๊กไบค์ไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็เป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นกลุ่มมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยก็ใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
เราก็ทำกิจกรรมเอาของไปแจกที่ชายแดนบ้างหมู่บ้านทุรกันดารแล้วก็เอาข้าวของเสื้อผ้าข้าวสารอาหารแห้งอะไรไปแจกแล้วทีนี้
ครับ
ในบรรดา บิ๊กไบค์ที่เข้ามารวมกลุ่มกับเราเนี่ยมันก็มีเรื่องยาเข้ามาเราไม่รู้
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดการ ขัดคือแตกคอกันในนั้นเพราะว่า ส่วนตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่ชอบเรื่องตรงพวกนี้
ไม่ยุ่ง อืม ครับ
ก็เลยทำให้แตกกลุ่มกันไป
อืม
พอแตกกลุ่มกันไปก็เหมือนไม่อยากได้เพื่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเพื่อนคิดอะไรทำอะไร
อืม
อาจจะทำไม่ดีก็ได้แล้วทำให้เราเดือดร้อนไปด้วยหรือเปล่า
ครับ
ก็เลยอยู่คนเดียว ช่วงนั้นเขาก็แยกกลุ่มไปก็อยู่เขาก็อยู่เป็นกลุ่มเราก็อยู่คนเดียวคืออยู่แบบไม่เอาเพื่อนแล้วก็ได้ไปเจอกับ คนที่มาท้าแข่งรถก็คือเป็นชาวเยอรมัน
ครับ
มาท้าแข่งทางโค้งนี่แหละ
อืม
เป็นเพื่อนก็เลยได้เป็นเพื่อนคนนั้น
ครับ อ๋อท้าแข่งกันแต่ก็เป็นเพื่อนกัน
คือตอนแรกไม่รู้จักกันแต่พอมาแข่งกันไปหลายๆรอบเล่นกันหลายๆรอบก็เดินทางไปต่างจังหวัดบ้างไปอะไรบ้างแล้วก็ไปเล่นในโค้งบ้างไปสอนการเข้าโค้งเพราะว่าเขาสู้เราไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็ เลยเป็นเพื่อนกันแต่นี่พอเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันก็
อืม
ก็คุยกันว่าถ้าเกิดเราขี่มอเตอร์ไซค์กันอยู่อย่างเงี้ยสักวันมันอาจจะอุบัติเหตุเพราะว่าเราพักผ่อนไม่พอแล้วก็
ครับ
ความแข็งแรงของร่างกายไม่พอเราน่าจะออกกำลัง
ครับ
ก็ไปวิ่
ครับ
งกันอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเจ็บเข่า ไม่ไหว
<chuckles>
ก็เลยไปหาซื้อจักรยานก็ไปเจอจักรยานร้านจักรยานดีๆที่ในเมือง
ครับ ครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะประมาณสัก 25,000 คัน
เสือหมอบครับ
เสือภูเขา
เสือภูเขาอะ
โอ้โหเพื่อนบอกจักรยานแล้วว่าแพงจัง
อืม
ไม่ไหวไม่ไหวแพงเกิน2คัน 50,000 ไม่มีตังค์
ครับ
เราก็เลยไปซื้อเก่าญี่ปุ่นคันละ 2,500 มา
อา
ก็เลยได้มาขี่กันนะคือเขาเริ่มเข้าสู่เรื่องของจักรยาน
ครับ ทำไมตอนนี้ถึงมี เด็กๆที่มาอยู่ด้วยเยอะมากครับ
เบื้องต้นต้องพูดอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจาก ที่เราพอเราขี่บิ๊กไบค์เนี่ย
ครับ
เราใช้ชีวิตเนี่ยหยาบ คือมันจะไม่เห็นอะไรลายทางจะไม่ได้สนใจเรื่องคนอื่นอ่ะสนใจแต่ตัวเองคือแบบ
อืม
ให้ทุกคนมองแล้วว่าเราไม่ธรรมดา
อืม
ใช่ไหมมันก็ดูแบบ หยิ่งยโสโอหังเหมือน คือไม่เกรงกลัวใครอ่ะวัยรุ่นเดินผ่านต้องก้มหัวให้อะไรเงี้ยพอลงรถมายังกับโรบอคอป
ครับ อืม
ชุดขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะมันก็น่ากลัวหน่อยแล้วหน้าตาก็ไปทางพระเอกซะเมื่อไหร่ยังกระโจน500คนก็เกรงกลัวนะมันก็เลยเป็นอีกเรื่องนึงที่เราก็ไม่ได้ไปมองเห็นคนอื่นให้คนอื่นมันเห็นเราอย่างเดียว
ครับ <laughs> ครับ ครับ ครับ
แต่นี้พอขี่จักรยานเนี่ย ความเร็วเนี่ยมันหายไปเยอะแยะแล้วมันก็ต้องมองเห็นทุกอย่าง การเดินทางจากราชบุรีไปถึงเชียงใหม่อย่างเงี้ยเรามองเห็น ทุกศอกทุกเมตรทุกวา
ครับ
ที่เราเห็นไม่ว่าจะซ้ายจะขวาว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนั้น
ครับ
มันก็จะเห็นความคิดของคนเห็นความรู้สึกเห็น การกระทำที่เราไม่เคยเห็น
ครับ
เห็นหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็เกิดการที่เหมือนกับ อยากจะทำอะไรบ้างให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับเด็กที่มันก้าวร้าวเกเรไล่แทงไล่ฟัน
อืม
ซึ่งเราก็เป็นในจำนวนนั้นที่เรามองไม่เห็นตัวเองในวันที่เราขี่ก่อนหน้าที่จะขี่บิ๊กไบค์หรือว่าในขณะที่เราขี่บิ๊กไบค์
ครับ ครับ
เรามองไม่เห็น
อืม
แต่ว่าวันนี้เราปั่นจักรยานเราก็เริ่มเห็นแล้วก็เห็นเด็กเนี่ยมีมากมายทุบตู้โทรศัพท์เผานู่นเอาขวดโซดาปากันระหว่างไฟแดงบางทีปิดถนนไม่ให้คนไปเพื่อที่จะต่อยตีกันอะไรทุกอย่างเห็นหมด
อืม อืม
ก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็คิดว่าจักรยานเนี่ยเป็นตัวที่
ครับ ครับ
จะเป็นตัวเดินเรื่องที่ดี
สอนเด็กนี่คือสอนยังไงครับจักรยานเนี่ยหลายคนผมว่าน่าจะอยากรู้ว่าเอ๊ะมันต้องสอนยังไงสอนเป็นทีมเหรอหรือสอนปั่นจักรยานสอนทำอะไรครับ
หลักเลยเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องจักรยานมันเป็นเรื่องของความคิด
ครับ
ความคิดเป็นเรื่องสำคัญมากที่คนเนี่ยไม่พยายามที่จะสอนให้คนเนี่ย มันมีความคิดที่ถูกต้อง
ครับ อืม
ถ้าความคิดถูกต้องเนี่ยมันทำอะไรมันก็ มันก็ดี
อืม
มันก็ดีไปหมดแต่ถ้าความคิดไม่ถูกต้องเนี่ยทำอะไรมันก็ไม่ถูกไปหมด
อืม
ถึงจะทำถูกมันก็ไม่ถูก
ครับ
มันไม่ถูกที่สุด
แสดงว่าก่อนหน้านี้เด็กๆพวกนี้ด้วยป่ะฮะที่
ใช่
จำยังเป็นเกเรกว่านี้
มีบางคนทำร้ายพ่อแม่มี ติดยามีหลายอย่างครับมีค้ายา
แต่เดี๋ยวนี้กล้าบอกเลยว่าเขาเปลี่ยนไป
<laughs> ไม่มี
ไม่มี
อยู่ที่นี่คืออีกเรื่องหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกแบบ
อืมนี่โค้ชจักรยานหรือค่ายพระพุทธศาสนาครับ
<laughs> พระพุทธศาสนาไม่พระพุทธศาสนา ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะผมไม่เคยเรียนแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเรียกว่าจริงๆเนี่ยคนเราเนี่ย ต้องมีจรรยาแห่งความเป็นคนที่อยู่บนโลกเนี่ยก็คือต้องรู้จัก
ครับ
เขาเรียกอะไร หลักของธรรมธรรมก็คือธรรมชาติมันไม่ใช่ธรรมะอะไรที่เขาไปนั่งปฏิบัติมันธรรมชาติก็คือโลกสีเขียวที่ไม่มีเราที่ไม่มีคน
อืม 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 อืม
เพราะคนมาอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำลายธรรมชาติทำร้ายธรรมชาติภัยธรรมชาติคือเรา
ครับ
ไม่ใช่ฝนฟ้าดินฟ้าอากาศอะไรภัยธรรมชาติคือตัวเราเนี่ยที่ไปทำลายตกไปตรงไหนก็เหมือนกับไฟที่ตกไปบนกองฟางที่ไหม้ไปทุกหย่อมหญ้าสัตว์อื่นอยู่ไม่ได้
อืม อืม
สัตว์อื่นอยู่ไม่ได้นกหนูปูปีกช้างม้าวัวควายเราจับมาเป็นทาสหมด
อืม
อันเนี้ยเราเป็นภัยธรรมชาติเขาอยู่กันอย่าง ธรรมชาติหรือว่าอาจจะอยู่กันร่มเย็นเป็นสุข
ครับ
นั่นแหละถ้าเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะบอกกล่าวผู้คนมากกว่าที่จะไปเรียนรู้ว่าอนาคตเธอจะเป็นหมอเป็นครูเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีประโยชน์สำหรับตนหรือสำหรับคนอันนั้นไม่มีค่า
ครับ อืม
มันมีค่าสำหรับคนแต่ว่าโลกกำลังจะ ความเจริญของคนคือความของโลก
อืม ไอ้พวกคน นี่แหละ จากวันแรกที่โค้ชเงาะเริ่มหยิบจักรยานมาปั่นจริงจังจนถึงตอนนี้ก็กินระยะเวลากว่า 20 ปี เด็กมากมายในชุมชนหรือนอกชุมชนล้วนผ่านการฝึกฝนผ่านการอยู่ร่วมกับโค้ชสิ่งที่เด็กๆได้รับมากกว่าการปั่นจักรยานคืออะไรกันแน่ มาอยู่กับโค้ชเงาะนานแค่ไหนแล้วครับ
เอ่อ หกปีกว่าๆจะ7 ปีได้ครับ
ทำไมถึงมาอยู่ได้ฮะ
แรกๆก็เห็นเพื่อนครับเพื่อนอีกคนนึงเข้ามาปั่นก่อน
ครับ
ก็เลยเห็นนี่อยากปั่นเว้ยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยมาอยู่ครับมาขอน้อยอยู่
แล้วก่อนหน้านี้เราไม่ได้ปั่นจักรยาน
ก่อนหน้านี้ก็เที่ยวเตะทั่วไปเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปนี่แหละครับ
อืม
ก็ไม่คิดอะไรไม่ได้ก็
ครับ
เที่ยววันๆมีเรื่องมีราว
อืม
กินเหล้าดูดบุหรี่เหมือนเด็กเกเรทั่วไปนี่แหละครับ
ครับ แล้วทำไมอยู่ดีๆคิดจะเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาเฉยๆ
ตอนแรกไม่ได้คิดจะเปลี่ยนคือมีตัวอย่างคือน้องๆเขาเป็นคนที่แบบ ไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ไม่เล่นการพนัน
ครับ
แล้วก็ไม่เกเร ก็เลยแบบเฮ้ยทำไมน้องๆเขาแปลกกว่าคนทั่วไปนะอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ก็เลยดำเนินรอยตาม
ใช่ครับเขาเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ครับแล้วก็ใช้จักรยานเป็นสื่อกลางในการปรับเปลี่ยนต่างๆ จักรยานให้อะไรเราบ้างครับ
จักรยานให้ครับ คือจักรยานสอนให้เรามี ควบคุมสติความคิดเราให้ช้าขึ้นให้รู้สึก ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ตัวเราเองให้แบบ
ครับ
ให้มันอยู่ ในเกณฑ์ที่ดีอะครับ คือบางครั้งอาจจะเจอเฮ้ยวัยรุ่นทั่วไปเฮ้ยมองอะไรวะแล้วก็แบบ
อืม อืม อืมอืม
เราเอ้ยชะงักแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยด่าก็ด่าไปแต่เราไม่เจ็บเรามันไม่ได้มาตีหัวเราให้รู้สึกเจ็บ
อ่า
มันก็เป็นแค่คำพูดที่เขาด่าเราแต่เราก็ไม่รู้สึกอะไร
ครับ อืม
จักรยานมันช่วยให้เรา สุขุมมากขึ้นมีความคิดที่ละเอียดมากขึ้นครับ
คิดว่าเพราะอะไรจักรยานมันถึงทำให้เราละเอียดสุขุมได้ขนาดนั้น
แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่น้องเงาะเขาสอนนะครับ ส่วนมากเขาจะสอนให้ปลูกต้นไม้มากกว่าให้อยู่กับต้นไม้มากกว่า
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงได้สอนให้ปลูกต้นไม้มันช่วยอะไร
คือ ต้นไม้คือให้อากาศเราหายใจ แล้วก็
ครับ
ให้ความร่มเย็น กับโลกนี้ครับ
ครับ
คือเราเกิดมาชีวิตหนึ่งเราทำลายไม่รู้เท่าไหร่แต่ อยู่ที่อยู่กับน้องนี่น้องสอนให้เรามีความคิดที่ ปลูกจิตสำนึกให้เรา รักโลกครับ
อืม
รักโลกให้เราไม่อยู่แบบผู้ทำลาย ให้เราอยู่อย่างคนที่
อืม
อยู่ร่วมกับโลกแล้วมีประโยชน์กับโลกครับ
น้ำแกงพร้อมปรุง รอยไทย ใครทำก็อร่อย
โค้ชครับคุยเรื่องการซ้อมบ้างครับการซ้อมเป็นยังไงบ้างแต่ละวัน
แต่ละวันก็ ทุกวันจะไม่ซ้ำกันวันจันทร์ก็เส้นทางหนึ่งอังคารเส้นทางหนึ่งไปจนถึงวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นวันหยุดแค่นั้นครับ
ครับ ครับ หยุดวันเดียว
หยุดวันเดียววันอาทิตย์
เพราะอะไรถึงต้องซ้อมทุกวันอย่างเงี้ยครับ
เพราะอะไรต้องซ้อมเพื่อพัฒนาแบบให้กล้ามเนื้อขาแล้วก็ ระบบลมหายใจเราเนี่ยมันมีความจำ
ครับ
ของมันเองไม่เกี่ยวกับเรา
อืม
กล้ามเนื้อก็เป็นความจำของกล้ามเนื้อไม่เกี่ยวกับเราความจำของระบบลมหายใจก็เรื่องของมันมันก็จำของมันเอง
อืมอย่างนี้ถ้าเกิดเราหยุดไปทิ้งไปสักวันสองวันไม่มีความรับผิดชอบนี่ก็แย่เลยฮะ
โอ้โห เกือบตายอ่ะมาปั่นทีน้ำลายยืดต้องเด็ดน้ำลายทิ้ง
โอ้ยก็ต้อง
เออ
เรียกว่าอะไรอะมีความรับผิดชอบ
ใช่ครับใช่
ความรับผิดชอบโค้ชครับโค้ช ค่อนข้างที่เป็นคนชอบความเร็วมากความเร็วมันให้อะไรกับเราบ้างไหมฮะ
ความเร็วเหรอมันก็ต้อง
ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะมาจนถึงตอนนี้ก็เป็นจักรยานที่ยังเป็นจักรยานใช้ความเร็วอยู่
อ๋อ มันต้องมีความ การใช้ความเร็วเนี่ยมันต้องมีความรอบคอบต้องมีความระมัดระวังอย่างสูงไม่งั้นมันจะอันตรายเพราะฉะนั้นน่ะ
ครับ
ในขณะที่เราใช้ความเร็วเนี่ยมันต้อง มีสติแล้วก็สมาธิมากๆถ้าเกิดเราไม่มีสติไม่มีสมาธิเนี่ยใจเราปล่อยจิตเราล่องลอยไปนู่นนี่แล้วเราก็ขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยตายสถานเดียว
ครับ อืม
ครับ
ก็เป็นสาเหตุที่โค้ชไม่ได้ดื่มไม่อะไรด้วยป่ะฮะเกี่ยวไหมฮะ
ไม่ก็ไอ้คำว่าไม่ดื่มไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่มันตั้งแต่เด็กๆไม่รู้ว่าทำไม
อืม
เกิดมาก็ไม่เคยลอง
อ๋อไม่เกี่ยวกันแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าน่าจะเห็นเหตุที่มันเกิดจากการดื่มแล้วทำให้เกิดผลเสียฮะ
ไม่ ใช่เป็นเรื่องดี ไม่ฮะ ไม่ครับ
อืม
ก็อยู่กับวงเพื่อนฝูงกินเหล้าเมายาดมกาวเสพยาอะไรเงี้ยก็อยู่ด้วยแต่ว่า
ครับ
มันไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะ ไปมันก็ไม่มีใครเป็นไรแต่ว่าความรู้สึกเราไม่อยากลอง
อืม
แค่นั้น
ดีเด็กๆก็เลยโชคดีได้รับการปลูกฝังในเรื่องที่ดีมีคนก็บอกว่าโค้ชเป็นคนสร้างคนจากบนหลังอาน
ครับ
มีความคิดเห็นยังไงครับกับคำนี้ครับ
มันก็มีความคิดเห็นยังไงมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าจักรยานเนี่ย กีฬาอื่นก็อาจจะเหนื่อยเหนื่อยมากๆเหมือนกันแต่ผมถือว่ากีฬาที่ผมได้สัมผัสก็คือจักรยานเนี่ย
ครับ
มันถึงเหนื่อยที่สุดเพราะว่ามันมีคู่ต่อสู้ที่เป็นคนอื่นที่เขาอาจจะมีการซ้อมที่เหนือกว่าเราแล้วก็เร็วกว่าเราซึ่งเราจะต้องไปกับเขาให้ได้เนี่ย
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่มันจะต้องเหนื่อยเพราะฉะนั้นในขณะที่มันเหนื่อยเนี่ยเราก็ทำทุกอย่างให้มันสงบคือความคิดเราข้างในให้มันสงบไม่ฟุ้งซ่านไม่ท้อไม่
ครับ
ไปรับเอาความรู้สึกทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขณะที่ความเร็วสูงๆแล้วเราก็
ครับ
เกิดอาการทั้งปวงต้องให้เป็นว่างให้ได้เรียกว่าใช้ได้เรียกว่าสมาธิ
อืมคือสมาธิล้วน
สมาธิล้วนๆสมาธิขั้นสูงเลยไม่ใช่หมายความว่าอยู่ในที่สงบแล้วเราสงบแต่เราอยู่ในที่ที่มันเป็นเหตุอ่ะเป็นเหตุที่มัน
ๆอ่า
อารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่ายโมโหได้ง่ายโกรธได้ง่ายหรือว่า
ครับ ครับ
ท้อได้ง่ายทุกข์ได้ง่ายในขณะที่มันเกิดร้อนๆเนี่ยร้อนก็ร้อนเนี่ยตรงนั้นต้องว่างเปล่าได้นี่ถือว่าเป็นสมาธิ
ครับกว่าจะฝึกได้ก็ต้องใช้เวลา
ใช้เวลามากสำหรับทุกๆคนเพราะว่าทุกๆคนไม่เข้าใจเรื่องสมาธิ
ครับ
สมาธิทุกคนคิดว่าไปนั่งอยู่โคนต้นไม้หรือว่าอยู่ในที่สงบแล้วก็ทำหลับตานั่งสมาธิแล้วสงบไม่ใช่คำว่าสงบคืออยู่ตอนไหนก็สงบเรียกว่าสงบ
อืม ครับผม แต่ตอนนี้เด็กๆเริ่มจะไม่สงบแล้วเพราะว่าน่าจะอยากเอาไปปั่นเต็มทีแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้เส้นที่จะไปซ้อมวันนี้วันอะไรฮะตรงกับวันจันทร์ที่มาถ่าย
วันจันทร์ ใช่
ไปเส้นไหนฮะ
ก็จะเป็นไปทางเจ็ดเสมียนแล้วก็ไปกลับตัวที่บางแพเป็นอำเภอบางแพข้ามไปอีกประมาณสัก2-3อำเภอ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็ประมาณสัก60โลซึ่ง เป็นทางเรียบทั้งหมดเพื่อที่ต้องการที่จะให้กล้ามเนื้อเราจำความเร็ว
อืม อืม
รอบขา
อ๋อวันนี้ก็น่าจะใช้ความเร็วได้ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะครับ
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเชิญเลยแล้วกันครับเดี๋ยวผมตามไปครับ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คืออีกหนึ่งแง่มุมของคนปั่นจักรยานที่เป็นหนึ่งในหลายล้านคนในโลกที่ปั่นจักรยานนะครับวันนี้ทำให้เราได้เห็นการปลูกฝังทำให้เห็นการฝึกสอนที่ไม่ได้สอนแค่เฮ้ยให้เราไปปั่นจักรยานอย่างเดียวแต่ว่าสอนจากด้านในให้มีสมาธินี่ก็คือโค้ชเงาะหรือว่านางเงาะที่เด็กๆเรียกกันนั่นเองนะครับอนันต์ศรีเรืองครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Do The Ride Thing วันนี้ผมแทนธนารัตน์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ